และข้างหลังผมครับนี่คือตู้แช่มนุษย์ที่สามารถทำอุณหภูมิได้ลบสิบองศาครับสำหรับใครที่สามารถออกจากตู้นี้นะครับเป็นคนสุดท้ายนะครับจะได้รับเงินรางวัลไป หนึ่งหมื่น บาทครับผมบี้เดอะสกา นี่คือผู้แข่งขันที่จะมาท้าชิงของเรานะครับผมคุณพร้อมไหมฮะพร้อมมากเอาถ้าพร้อมแล้วนะครับข้างหลังนี้ครับใครออกเป็นคนสุดท้ายนะครับรับไป หนึ่งหมื่น บาทปุ๊บเชิญครับ โอเค
ลบสิบองศา ลบสิบองศาไอ้บ้า
ลบสิบ คุณจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในนี้ให้ได้นะครับผม
ดูดิไม่มีหัวไฟออกมาเลย
ใช่เหรอ ต้องขออภัยนะครับผมทุกคนเสียงมันดังนิดนึงนะเพราะในนี้มันเปิดเครื่องทำความเย็นอยู่ตลอดเวลานะครับผมโอเคผมไม่ได้ใจร้ายครับผมจะมีเครื่องประทังชีวิตให้กับคุณด้วย นะครับถูกครับไม่เอาคนที่สามแล้วไอ้บ้า กูต้องไม่โดนน้ำผักเปิด น้ำผักไอ้แว่นเนี่ย กาแฟร้อน นี่ครับคุณ
นมร้อน
กาแฟร้อนนมร้อนกาแฟโอวัลติน
น้ำผัก
คุณจัดการดีๆนะครับผมจะให้เวลาคุณอยู่ที่ใครออกเป็นคนสุดท้ายนะครับคือผู้ชนะนะครับผม
ลงไป
โอเคครับทุกคนในนั้นโคตรหนาวผมไปถ่ายแป๊บเดียวทุกคนเย็นมากนะฮะ
อย่าอย่า ไอ้บ้า ไอ้บ้าเลย เว้ย
เต้นเลยเต้นดิเต้นดิจะได้นั่นอ่ะ
เอามาชนชนชน ชนชนชน อ่าเวลาชนต้องแลกกันกินด้วยแลกกันกินด้วย ไม่อยากไม่กล้ากินว่ะ
ทำไมมันไม่อร่อยหรอ
อะไร
เอาพี่ก้าวเอาใหม่กล้องถ่ายไม่ทัน
ก็ถ่ายไม่ทัน
เราก็อยู่ใต้นี้หรือเปล่า อ๋อเออว่ะ
เอาเลย
โอเคดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
โอ้ยดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นดีขึ้น ของจริงของจริง
ไอ้ออมเข้ามา
วนเลยตะลือตกบ้าน
เฮ้ยเย็นเย็น มันหนาวจริงเหรอ
ไม่หนาวเลย ไม่หนาว
พี่พี่คะมีคนโกงค่ะไปอยู่ใต้แอร์ แอบอยู่ใต้แอร์
ทุกคนครับเมื่อกี้มีคนโกงนะครับผมมีคนอยู่ใต้แอร์อย่างนี้ไม่ไม่แฟร์เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องต้องเติมนะตอนนี้ผ่านไปสามสิบนาทีครับเดี๋ยวผมผมเพิ่มเลเวลเลยทุกคน ไป ผมได้ข่าวว่าคุณโกงเหรอครับไปอยู่ใต้แอร์ขยับมาข้างหน้าครับ อย่าไปอยู่หลังเส้นอย่าไปอยู่หลังเส้น เอออยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณเอออยู่ตรงนี้ โอเคครับผมมีตัวช่วยไหมคุณนี่คือเลเวลสอง
แผ่นเย็น
โอเคครับให้แปะที่ตัวครับผม
เอาแผ่นร้อยคราวที่แล้วพี่
อันนี้แผ่นเย็น
อยากได้แผ่นร้อน
นี่เป็นเจลแผ่นเย็นนะครับช่วยเสริมความเย็นให้กับทุกคนนะครับผม
แผ่นเดียวแผ่นเดียวใช่ไหม
ติดคนละหกแผ่น กระจายช่วยกันติดครับ
เอาเป็นแผ่นร้อนได้ไหมอ่ะ
ไอ้มัน
แผ่นหลัง
ไอ้เด้ ไอ้เด้
ช่วยกันติดเพื่อน ไม่ต้องติดด้วยตัวเองติดด้วยเพื่อนนี่ อันนี้เย็นเอา
คนลุกคนลุก โอ้ ยยอมเย็นจังวะ
ยังเอานมนมนม เซนเซอร์หน่อย แค่หนึ่งเหลือหนึ่งเหลือใคร ตรงไหนดี
เหลือแผ่นหนึ่ง
เมื่อกี้กูเห็นอะไรกูเห็นตูดใช่ไหม
โอเคครับ ติดแผ่นเย็นไปแล้วทุกคน ข้างในน่าจะเย็นขึ้นครับตอนนี้ก็นอกจากข้างในจะลบสิบแล้วทุกคนยังมีแผ่นเย็นอีกน่าจะลดอุณหภูมิลงไปได้อีกนะครับความหนาวน่าจะประมาณสิบสี่ สิบห้าประมาณนี้นะครับ
ร้องเป็นลิงเลยเฮีย
หาเล่นไหมพี่เล่ หาเล่นหน่อย
อะไร
อะไรก็ได้เอาผมคิดออกแล้ว อ่าอ่าโอเค เล่นจังหวัดถ้าสมมติว่าใครตอบไม่ได้คนนั้นก็ถือไว้
แค่
จนจนกว่าจะมีคนต่อไปตอบไม่ได้ก็ผลัดกันถืออยู่อย่างนั้น จังหวัดคนละพยางค์นะพี่ก๊อฟเริ่มเลย
นะ
ลา
ว่า
นะ คอน
ส้ม วัน
นะ
คอน
นะ
โย นะ
คอนสี
เอาฟ้ามา
นะ คอน ลา
ทะสี
ไอ้น้ำมันโดน
นครราชสีมา
ไปเริ่มเริ่มเลยเริ่มเลยอะไรอะไรอะไร
อะไรชนผู้
นี่
โอ อาทุ พอน
อ้าว
ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ขอนแก่น อะ
ยุดหาย
า ปะ ยว
ซีซี
มันจุด
ซี
โอเคครับตอนนี้หนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับผมจะต้องเพิ่มเลเวลครับผมมาขอเชิญ item ลับครับผม เลเวลสามว้านี่คือน้ำแข็งใสครับทุกคนเพื่อความอร่อยทุกคนต้องราดนะครับ นี่ โอ้โห ชอบแน่นอน เขียวอุ้ยขอโทษ โอ้ยขอโทษบอล นี่ โอ้ ไม่หนาวก็ให้มันรู้ไป ทุกคนนี่คือเลเวลสาม
เอา เอาหมูกระทะดีกว่าไหมเราเอาแล้วพี่
ยกช่วยหน่อย ช่วยเขาด้วย
ยกหน่อยยกช่วยกันยกหน่อยช่วยกันยก
เออเออโอเค น้ำแข็งใสทุกคนช่วยกันกินให้หมดนะครับผม ผมอุตส่าห์ตั้งใจทำเพื่อทุกคนนะครับ น้ำแข็งใสยักษ์
ไปตั้งใจทำเพื่ออะไร
เททิ้งหมดแล้ว
ยกไม่ไหว
เอาเลย อร่อยปะไอ้บ้างอร่อยปะ
เราต้องกินหวานกันทุกคน
เฮ้ย
พี่ก๊อฟ
ไอ้เจ๊เกี่ยวอะไรกับกูอ่ะ
ไอ้บ้าความหวานก่อน
น้ำชอบความหวานเหรอ
ใส่ใส่เลยใส่เลย
หยดเดียวนี่มีเป็นก้อนเลย
โอ้
เป็นไงบ้างครับพี่ข้างใน
โห สนุกมากแต่หนาวทุกคน เอาของหวานไปเสิร์ฟเขาน่าจะมีกำลังใจในการอยู่ในห้องเย็นต่อนะทุกคน
เขาน่าจะมีความสุขนะพี่นะ
น่าจะมีความสุขได้ใช่
ได้กินของหวานด้วย
จริงครับ
เฮ้ยตักกันกินคนละคำ ไอ้บ้าอย่าเล่นดมเจ้ แข่งกันกินคนละคำพี่ก๊อฟเริ่มเลยพี่หมด พวกไป
ระวังลื่นไอ้บ้าไอ้บ้าระวังลื่น ไอ้บ้าระวังลื่น สัตว์ไงอยู่แป๊บเดียวน้ำค้างลงตัวแล้วว่ะ ตอนนี้ผ่านมาครึ่งชั่วโมงครับเมื่อกี้ผมถอยรถมาเพราะว่าสายยางไม่ถึงแต่พอถอยมาแล้วก็ยังไม่ถึงอีกนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนวิธีเป็น สาดแทนนะครับเลเวลนี้คือสาดน้ำทุกคน โอเค สุดยอดทุกคนเมื่อกี้ น่าจะหนาวน่าจะหนาวมาก โวยวายทุกคนข้างในโวยวายทุกคน
ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยว ไปด้วยกัน
จะได้เงินไอ้พวกไหนคนละครึ่ง
ไปเนี่ย
อยู่ต่ออยู่หน่อย
น้ำมูก
เฮ้ย อะไรยอมแพ้เหรอฮะ ครับ ตกรอบ ไปครับไปครับอ่ะ ไปปฐมพยาบาลดูแลต่อเลยครับ โอเคครับทุกคน นะครับ เลเวลต่อไปครับ มาแล้ว พี่เห็นทุกคนเฉาเหงาใช่ไหมนะครับ พี่มีของมาเซอร์ไพรส์ครับผมนี่คือของเลเวลห้าครับ ทะเล ทะเล จะได้สดชื่นนะครับมา
โอ้ย ยาว
ยืนยืนหน่อยทุกคนยืนหน่อย
ยืนหน่อยอะไรอะไร
สดชื่น
สดชื่นไหม สดชื่นใช่ไหมยังไม่มีใครออกมาทุกคนออกมาแค่คนเดียวนะครับผม อะไรฮะ
ไม่ไหว
ไม่ไหว ลงมาลงมา
ลงไงเนี่ย
ลงมาลงมาค่อยๆก้าว โอ้โห โอเคครับ ตกรอบไปหนึ่งคนนะครับผม กอฟฟี่เพลินพุงนะครับ
หนาว ใจจะขาด
ไหวกันไหมทุกคน ไม่ไหว ไหว ฮะ ไม่ไหว ไม่ไหวก็ออกไปก่อน
ใครออกไปก่อน
ไม่ออก กู ไม่ไหวแล้วเว้ย
หมดแรงอ่อนล้า นี่แหละนะ คนจน
ยัดหัวยัดหัว โรงพยาบาลก่อน มาดูแลหนะครับทีมพยาบาลโอเคครับตอนนี้เหลือผู้เข้าแข่งขันก็คือเท่กับมาร์คเฮ้ยคู่ปรับนี้นะครับโห โคตรเดือดโอเคครับเพิ่มเลเวลถัดไปนะทุกคนแมน จัดมา
<laughs> No, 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 no.
นี่คือเลเวลหก
โอ้ยมันไม่ไหว
เลเวลหก
กูไม่ไหวแล้วป่ะ
มาเข้ามา
บอลมาแล้วกูจะ บอลมาแล้วกูจะมาเจออะไร กู มา กูไม่สามารถกูไม่สามารถ
หนาว
กูไม่สามารถควบคุมน้ำลายได้แล้ว
โอ้ยหายใจไม่ออก โอ้
โอ้ยังทนไหวเลยทุกคนโอ้โหโคตรเดือด อุ้ยโคตรเก่ง
ปิดพัดลมเซล ปิดตรงไหน
ทั้งคู่ก็คือยังอยู่กันแบบแน่นแฟ้นยังไม่มีใครมีทีท่าจะออกนะครับผมต้อง เป็นกล่องสุ่มเซอร์ไพรส์นะทุกคน นี่คือกล่องสุ่มเซอร์ไพรส์ นี่คือเลเวลหกเป็นกล่องสุ่มเซอร์ไพรส์ไปไหน กล่องสุ่มเซอร์ไพรส์
ดีใจมากเลยที่จะได้ของสูงเปิดรายการก่อน ของสูงเปิดเลยนะ เปิดเลย
เยี่ย โอ้ อาหารทะเลเน่า เอาไปก่อน
พี่เจ๊หัว พี่เจ๊หัว พี่เจ๊พี่เจ๊ หัว
ไปไหนกูไม่ไหวแล้วกูอ้วกครับกูอยากให้กูอยู่
ไหวแล้ว
เจอกัน ห้าพันนะ
เฮ้ยห้าพันเลย
เฮ้ยโอ้ คนสุดท้ายเฮ้ยเท่ออกมา มาลงลงมา สภาพ มาเอาออกมาออกมาออก สภาพอ่ะ ออกมาออกมาและผู้ชนะของเราครับนั่นก็คือมา สีหน้าดีใจมากครับโอ้เขามีความสุขกับรางวัลที่ชนะมาก นะครับ happy มีความสุขดีใจนะครับดูครับดูการดีใจของเขาครับน้ำหูน้ำตาไหล ตาลอยแล้วครับตอนนี้ ดูดูสีหน้าการดีใจของเขาครับดูสีหน้าครับดูโหปากสั่นนะครับทำตัวไม่ถูกนะครับ
ใช่ครับผมดีใจอยู่
โอเคคุณผู้ชนะครับคุณมาร์คครับคุณนี่ชนะทุกรอบเลยครับคุณมาร์คนะครับ
ไม่ได้ดีใจเลยครับ
โอเคครับแล้วถ้าสมมุติถ้าอยากให้ไปทำอะไรอีกนะครับคอมเมนต์บอกใต้คลิปด้านล่างครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยครับกด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะผมให้ถึงสิบสี่ล้านเลยทุกคนโอเคกด subscribe นะครับลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆสวัสดีครับ
ชนะแล้ว อะไรเนี่ย
สมองเพี้ยน บี้เดอะสกา